สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech by Engineer นะครับ อย่าลืม sub นะครับ จะได้หากันเจอนะครับ คลิปนี้ก็สำหรับ คนที่จะซื้อรถ EV นะครับ ก็ควรจะน่าจะทำความเข้าใจนะครับว่า เรื่องอะไรก็คือ Nail Test ครับ Nail Test คืออะไร ดูเพื่อเอามัน
Yeah.
หรือเปล่า คือมันมีตะปูใช่ไหมครับ แล้วเครื่องไฮดรอลิกก็กดแบต แล้วเราก็เคยดูกัน กดลูกนี้ระเบิด ลูกนี้ไม่ระเบิด หรือว่ามันดูเอามันจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมันไหม โอเคครับ เมื่อกี้ดูแล้วก็มันก็มันจริงๆนะครับ ลูกนี้ไม่ระเบิด ลูกนี้ระเบิด ระเบิดเร็วมากด้วย มี toxic smoke ออกมาด้วย ควันพิษด้วย ครับ ก็ความต่างกันของ LFP กับ NMC ครับ ทีนี้ถามว่ามันคืออะไรอะครับ เดี๋ยวผมมีวิดีโอให้ดู เดี๋ยวตัด cut scene ไปนะครับ เป็นภาพเอ็กซเรย์ภายในนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายโครงสร้างของแบตเตอรี่ให้เข้าใจก่อนนะครับ จะได้เข้าใจในวิดีโอตัวนั้น โอเคครับ นี่แบตเตอรี่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมถอยไปนิดนึง คือไอ้เจ้าแบตเตอรี่เนี่ย มันก็จะมีเป็นชั้นๆนะครับ เขาเรียกว่าอิเล็กโทรดก็คือขั้วบวกขั้วลบ ขั้วบวกขั้วลบสลับกัน ตรงกลางเนี่ยเหมือนขนมชั้นนะครับ ตรงกลางระหว่างบวกลบเนี่ย สิ่งที่ต้องห้ามของแบตเตอรี่ก็คือห้ามชนกัน เขาก็จะมีตัว separator เกิดขึ้นครับ เป็นชั้นๆใช่ไหมครับ แล้วก็มีอิเล็กโทรไลต์ที่อยู่ระหว่างชั้น คือเป็นของเหลวเพื่อให้อิเล็กตรอนมันวิ่งเวลามันเกิดการชาร์จ discharge พลังงานครับ ไอพอ nail test เนี่ยครับ นี่คือโครงสร้างพอ nail test ใช่ไหมครับ พอมันกดลงไปเนี่ยครับ มันคือการทำลาย mechanical structure ของแบตเตอรี่ครับ เป็นยังไง mechanical structure เมื่อกี้มันเป็นชั้นๆใช่ไหมครับ พอมันกดปึ้ง ทำให้แผ่นไอเนี้ยมันเสียหายเป็นชั้นๆเนี่ยแตกเหมือนโครงสร้างเหมือนบ้านเราอะครับ เริ่ม fall เริ่ม crack อย่างเงี้ยแตกลงไปแผ่นบวกไปชนแผ่นลบเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นบวกลบชนกัน ก็เลยเกิด explosion ขึ้นเกิด การลุกไหม้เกิดการระเบิดขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยครับ ดูวิดีโอ X-ray เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จาก Nail Test แล้วมันมาสู่เหตุการณ์จริงได้ยังไงจาก Nail Test นี่คือก็ต้องการจะทำให้บวกลบมันชนกันใช่ไหมครับไอตัวแผ่นข้างในของขั้วใช่ไหมครับ เหตุการณ์จริงก็คือเหตุการณ์ที่1ครับ นี่ครับ บวกลบชนกัน มันก็จะเหมือนกันกับแผ่นเนี้ยชนกัน เหตุการณ์ที่2ครับ เหตุการณ์ที่2ครับนี่ครับ โครมตกพื้นครับ มันก็จะเกิดเหมือน Nail Test นะครับ ตุ้มครับเหตุการณ์ที่3ครับ แบตเตอรี่เราเนี่ยจะมีเยอะมากในรถเราใช่ไหมครับเป็นแพ็คใหญ่เท่าโต๊ะนี่เลยครับเวลารถเราไปชนเกิด crash ขึ้นนะครับถ้าไอตัวเนี้ยถูกการกระแทกขึ้นไปเนี่ยเราทำให้มันบุบมันบี้มันชนกันปุ้มครับ ก็เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นได้เหตุการณ์ที่4ครับก็คือเวลาที่เราDC Fast Charge เข้าไป บ่อยๆตามปั๊มนะครับคือความร้อนเข้าไปมากๆเวลาที่ชาร์จเร็วครับมันก็จะเกิดความร้อนก็เกิดการบวมอันเนี้ยไอ้ mechanical มันบวกลบมันก็จะชนกันได้แล้วก็ตู้มครับ ก็ ข้อแนะนำของผมนะครับก็คือมันดับไม่ได้นะครับก็ มีคำแนะนำเดียวครับก็คือถ้าเกิดเจออุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะครับ แบตหล่นรถชน วิ่งหนีครับ แค่นั้นครับไม่ต้องสนใจครับมันจะระเบิดหรือไม่ระเบิดก็คือหนีไปก่อนโอเคนะครับแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆก็ น่าจะเลือกกันได้แล้วครับว่าเราจะซื้อ LFP หรือจะซื้อ NMC นะครับ ส่วน NMC เนี่ยตอนหลังเขาก็มาเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนเป็น Tenere นะครับก็เลือกกันดีๆตามดูในสเปคแคตตาล็อกด้านหลังดีๆนะครับ